สวัสดีครับ อู๊ดซูมชะตาศิษย์อาจารย์พบเชียนเพ็งเพชร เป็นช่อง YouTube นะฮะที่เป็นช่องพยากรณ์ในแนวทางโหราศาสตร์ไทยที่ถอดรหัสชีวิต บ่งชี้และชี้ชัดในความเป็นตัวตนของคุณ ชัดเจนในรูปแบบพื้นฐานของนิสัย ชะตาชีวิตที่ระบุถึงวาสนาคู่ครองโฉลกอาชีพ วาสนาการงาน เหมาะเป็นเจ้าของธุรกิจ หรือรับราชการหรือเหมาะกับงานเอกชนนะครับ รวมถึงคำว่าระดับความรวย แล้วก็มันมีคำว่าภาคจิตวิญญาณนะซึ่งเกิดจากคำว่าเวลาเกิดของคุณติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะจะนำเสนอในเรื่องของคำว่าโรคภัยไข้เจ็บกับชาวราศีกันย์นะครับ กับชาวราศีกันย์ ลัคนานะครับ ที่สถิตณราศีต่างๆ ลัคนาเกิดมาจากข้อมูลของท่านที่แจ้งว่าท่านเกิดวันเดือนปี นะครับ แล้วก็เวลาตกฟากที่ชัดเจน รวมถึงจังหวัดที่ท่านเกิดนำมาคำนวณหรือใส่ข้อมูลในโปรแกรมโหราศาสตร์นะครับ ณ ปัจจุบันถือว่าสะดวกและรวดเร็วก็จะเห็นผลของคำว่า ลัคนาของท่านสถิตณราศีอะไรได้ทันทีนะครับ เรามาพูดถึงนะครับในเรื่องของคำว่า ชาวกันกับโรคภัยนะครับ โดยปกติแล้วชาวกันนะโรคที่เกิดขึ้นและมีโอกาสได้ง่ายๆนะฮะมักจะเป็นในเรื่องของคำว่าเจ็บหัวใจ อ่อนเพลีย แพ้กลิ่น จมูกไว นะครับ รวมถึงปัญหานะครับ ในส่วนของคลิปนี้จะมาอธิบายกันเป็นลำดับกันนะครับ ว่าจริงๆแล้วมักจะมีโรคและมักจะเกิดจากอะไร เรามาพูดถึงคำว่าโรคเจ็บหัวใจ โดยส่วนใหญ่ชาวราศีกันก็มักจะมีการแน่นที่หัวใจหรือมีอาการปวดที่หัวใจอยู่บ่อยๆ ในบางคนหัวใจมักจะเต้นแบบผิดจังหวะ หรือหัวใจเต้นผิด นะผิดปกติ ซึ่งจะส่งผลถึงคำว่าเป็นโรควูบในลักษณะที่คล้ายๆจะเป็นลมแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวได้นะครับ อันนี้ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งเนาะ อย่าลมอย่าดมอย่าหม่องพกติดไว้ครับ ชาวราศีกันส่วนในเรื่องความอ่อนเพลียในบางคนและในบางครั้งก็มักจะมีการอ่อนเพลียที่หัวใจ หรือมีการอ่อนเพลียที่ร่างกายในบางช่วง จะมีอาการถึงขั้นยกมือยกเท้าแทบไม่ไหว ถ้าเป็นเพศหญิงก็มักจะเป็นในช่วงของคำว่ามีประจำเดือน ส่วนเพศชายก็มักจะเป็นในช่วงที่เครียด หรือช่วงที่พักผ่อนไม่เพียงพอนะครับ ส่วนในเรื่องของคำว่าแพ้กลิ่น มักจะมีการแพ้กลิ่นหรือแพ้อากาศอบอ้าวโดยทั่วๆไปแล้วถ้าอยู่ในกลุ่มหรือฝูงชนคนมากๆนะหรืออากาศที่มันอบอ้าวผสมด้วยก็มักจะมีอาการวิงเวียนหรือมีอาการเป็นลมได้ง่ายมากครับกับชาวกันเนาะ ในเรื่องของว่าจมูกไวนะฮะ ชาวลัคนาราศีกันจมูกไวโดยทั่วไปแล้วนะ จมูกมักจะได้กลิ่นอะไรที่ไวมากในบางคนจะมีคำว่าอาการแพ้กลิ่น นะครับแพ้กลิ่นกลิ่นอะไรอย่างง่ายๆคือกลิ่นของ คนนี่แหละฮะอย่างกลิ่นตัวเนี่ยบางทีจนทนไม่ไหวถึงขั้น มีการอาเจียนออกมาก็มีนะฮะ นอกจากจมูกไวนะชาวราศีกันหูดีด้วยหูไวด้วยโดยมักจะได้ยินเสียงอะไรง่ายๆในบางคนเมื่อมีเสียงอะไรนิดหน่อยก็มักจะนอนไม่ค่อยหลับนะพาให้คิดเยอะคิดแยะไปหมดเลย นะครับส่วนในเรื่องของคำว่าชาวกันกับปัญหานะเมื่อมีปัญหาหรือมีอุปสรรคก็มักจะมาจากการหมุนเงินหรือมาจากหนี้สินซะส่วนใหญ่ นะครับซึ่งปัญหาเหล่านี้ก็จะส่งผล ทำให้อารมณ์ของเขาเครียด นะหรือทำให้ชีวิตเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเหมือนคนกำลังอยู่ในที่ดีๆแล้วตกวูบลงมาได้นะเพราะฉะนั้น ในส่วนของการเป็นโรคไม่รู้สึกตัวอยู่บ่อยๆโดยผลมาจาก โรควูบที่ผสมมาจากโรคลมซึ่งจะมีอาการเมื่อเจอการอบอ้าวในฝูงชนหรือเหนื่อยมากๆชาวกันก็มักจะเป็นแม้ในเรื่องของคำว่าตกใจแรงๆก็มักจะออกในแนวของคำว่าวูบได้นะครับในกรณีที่หูดีหูไว นะฮะซึ่งถามว่าสิ่งเหล่านี้มันส่งผลกระทบกับเขาได้ง่ายไหมได้ครับเนื่องจากแก้วหูเขาบางหรือแก้วหูที่มีประสิทธิภาพมากเกินกว่าชาวราศีอื่นๆนะฮะเพราะนั้นก็ควรระวังในลักษณะของคำว่าหูอักเสบหรือหูแก้วหูทะลุเอาไว้ด้วยคนชาวราศีกันสังเกตไหมเวลานั่งเครื่องบินนะฮะ มักจะมีความรู้สึกปวดแก้วหูหรือหูอื้อเป็นเวลานาน นานกว่าชาวลัคนาสถิตณราศีอื่นๆนะลองสังเกตดูนะครับ นะเป็นไงบ้างครับ ในเรื่องหนักของโรคภัยของชาวกันเนาะ ก็แจ้งผลกลับมาด้วยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างส่วนท่านไหนนะครับที่ต้องการให้หาลัคนาติดต่อมาได้นะครับรวมถึงหากต้องการดูดวงแบบส่วนตัวในแนวทางการถอดรหัสชีวิตก็ให้ติดต่อมาได้ที่เพจหรือ Facebook นะครับที่นอกเหนือจากช่อง YouTube นะใช้ชื่อเดียวกันเลยครับคืออู๊ดซูมชะตานะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ